สวัสดีครับ ช่องเสี่ยปอพารวย วันนี้เราจะมาติดตามตัวเลขของพระนิรนามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเสี่ยปอพารวยด้วยนะครับ
ปัจจุบันนี่แหละ ชุดทองๆคุ้มทองๆแล้วมีสายสังวาลแบบเดียวกัน เหมือนหนังอีหยังก็จากวงอีหยังน่ะนั่นแหละ <laughs> คือกันนั่นแหละที่ว่ารองเท้าปลายแหลมๆเหมือนกับสัตว์เพิ่นใส่ ปานรูปเหมือนเพราะว่าพ่อกับกันผู้สัมผัสได้หรือรู้สึกได้นี่ก็สิพ่อ คร่าวๆได้อยู่เนาะ ว่าเพิ่นเป็นจั่งใด เพราะเพิ่นก็อยากมาอยู่นำปู่ตาเดียวอยู่นี่เป็นปู่ตาเดียวครับอยู่นี่ อยู่โพน เพราะว่าไอ้มามื้อแรกก็เพิ่นก็มานั่นเลยเพราะว่าย่างผ่านมานี่ก็ เลยขนคิงลุกที่แรกขนคิงลุกเนาะย่างผ่านเขาไปกราบไอ้ครูบาเพิ่นอยู่ข้างในล่ะไปบอกไปกล่าวเพิ่นว่าลูกมาอาศัยอยู่นำจังซี้นะ มาก็เลยถามเพิ่นว่าอยู่ภูมินี่ไอ้อยู่โพนนี่แม่นภูมิเก่าบ่เพิ่นเลยว่าแม่นเพิ่นว่าแม่นลูกก็บ่เคยเห็นดอก แต่ยามคืนยามแลงก็เลยไปจุดธูปแล้วก็เลยมาฝันว่าพ่อดีใจว่าลูกมาแล้วสิมาพาพ่อสร้าง เพิ่นเว้าส่ำนี้แหล้วมื้อแรก
อัน
จักสร้างอิหยังก็บ่รู้คือกัน
น้ำบ่อน้ำเก่าน้ำสางเก่าอยู่ทางไหน
ครับ อยู่พุ่นนะครับอยู่ใต้โพนหม้องวัดกุดแห่ ที่เยื้องไปทางพุ่นมันเป็นสร้างหินเก่าตั่ว ลูกก็บ่รู้ดอกแต่ลูกนิมิตเห็นอยู่นั่น
แต่มันถมเต็มหมดแล้วเนาะ
ครับมันเต็ม
ถมเต็มหมด
โง่อยู่นั่นมีของดีเจ้าพ่อ ของดีอยู่นั่น
อืม
อยู่หลังโพนที่ว่าหม้องนี้เป็นศาลปู่กุดแห่เนาะ
อืม
ที่หม้องนี้สิเป็นโพนเพิ่นบ่ได้อยู่ในศาลนี่พ่อ เพิ่นอยู่โพนเพราะว่าอยู่ศาลนี่ก็มีพระพุทธรูปคือกัน
อืม
ไอ้สร้างนี่ถามผู้เฒ่าเก่าเพิ่นสิรู้อยู่ดอกบ้าน ถามไอ้บ้านพ่อที่ว่าอยู่ข้างวัดนั่นล่ะเพิ่นรู้อยู่ แต่ลูกก็บ่รู้ดอกว่ามีสร้างแต่ลูกฝันเห็น แล้วอยู่ หลังกุฏิที่ว่าอยู่นั้นเป็นโบสถ์เก่าพร้อม หม้องลูกอยู่
อืม
เป็นโบสถ์เก่าเป็นหินศิลาแลงหินแดงหินหยังประมาณนี้นะ เฮ็ดหน้าซั่นเนาะอีแม่ ฝันบ่ดีว่ะ
โอ้ย
คิดนำนี่นี่คิดนำตัวเลขว่ะ
เห็นบ่มีแห้งคิงปวดนำกระดูกกระเดี่ยว แนวเป็นโรคประจำตัวอยู่
ปวดแล้วไปเฮ็ดอิหยัง
บ่ได้เฮ็ดอิหยังดอกมีโรคประจำตัว
ว่า ตามตัวนี่ ลูกก็ยังบ่กล้าว่าเนาะมันยังบ่แน่ใจ
จ้า
แต่ว่าคิดว่าจะเป็นตัวที่ว่ามาแทรกตรงกลางนี่แหละตัวนึง ว่าที่ว่าที่แรกนั่นแม่นอยู่สองตัวมันมาอยู่สองตัวแต่มันสิเปลี่ยนไปอีกตัวหนึง
ได้
พอคิดคือจังลูกมันบ่
คือบ้านเดียวกันนั่นล่ะ
อันนี้มันอ่านใจได้เนาะ
แต่ว่าตอนที่ในนิมิตฝันนั่น บอกให้ หลวงพี่เป็นผู้บอกอย่าบอกอย่าให้บอกเขาเอานั้นมาเขียนเอาวางสิล่ะ
ครับโอ้ยสาธุสาธุเด้อพ่อเอ้ย
แต่ว่า บัดบอกขึ้นกับ
พ่อมากับไผน้อนี่
มากับยาย
ไปหลายยาย โอ้ เอาเคยมาหาลูกอยู่บ่
บ่
เขามาพี่
เขาก็ได้มาเทียเดียว
ว่าคือรู้ว่าลูกอยู่นี่
ถามคนก่อนถามมาเลย
เขามานั่งพี่เขามา
เอาแม่อย่าเข้ามาเด้อแม่เอ้ย
มาหาข่อยสิมามาเขามา
เอาคือพับแม่มันเปียกแต่ว่านั่นเลขอยู่ใต้ฐานหมู่บ้านนี่เอาไปเสี่ยงเบิ่งก็ได้ที่ลูกว่า ที่ลูกว่านี่คือ765กับ49ที่ว่าอยู่ใต้ฐานกับ49เด้อเนี่ย แต่ว่าที่มันคือว่า49นี่อยู่เนี่ย เพราะว่าอยู่ในภูเรานี่ ก็อันนั้นที่เราอยู่
ลูกเอาไปเสี่ยงมาขึ้นแม่อาจารย์ ครับเอาไปเสี่ยงมาขึ้นฝันว่าคนกับอาจารย์ย่างเต็ม ย่างเป็นเต็มของ
เตียงทั้งสามตัวนี่ว่า
ครับ ลูกเสี่ยงกัน765 765กับ49นี่ล่ะเสี่ยง โอ้สงสัยเลขเข้าแล้วบัดนี้
ขนคิงลูกยาวๆอยู่
เขา49นะ
ครับ
ว่าลูกเสี่ยงมาขึ้นพวกเขาเลขเขาแล้วก็เลย พอดีก็ไปซื้อดอกไม้มาให้อาจารย์
ว่าเพิ่นอยู่บนเพิ่นก็ให้49นั่นล่ะมันขึ้นมาแล้ว
ผู้ใด
มันก็
ที่พ่อฟัน
บ่ เพิ่นมาให้มันขึ้นนี่ล่ะ49
ปูนี่ที่ไปหานี่ปูศรีสุโธบ่
แม่นปู่ใหญ่ปู่ศรีสุโธ
ร่างของแม่อย่างน่าที่ว่ามาหาแม่โยมแม่หยังก่อน ที่เป็นมา
ผมก็ จำชื่อบ่ได้เนาะเนาะเพิ่นมาแต่ทาง
แม่อิหยังก่อนล่ะ
บ้านจำปาทาง
เพราะได้เบิ่งได้แม่นผู้เดียวกันบ่ที่ไปหาพ่อก็ได้ ไอ้ ร่างเป็นผู้หญิง กับไอ้แฟนเป็นไอ้เพิ่นมากับแฟนดอกขี่มอไซค์
บ่อันนี้บ่แม่นคนไปหาเด้ เป็นปู่
ปู่
ปู่เลย
นี่ก็เป็นปู่ปู่พามาปู่พาร่างทรงมา
อืม อืม แต่บ่
ร่างก็บ่เคยมาคือกัน
เพิ่นผู้ขาไปทางใดนี่ก็สร้างสิบ่
แต่ปู่พามา
คือคันบ่ไปทำพิธีเจ้าของสิบ่ใส่ชุดขาว
แม่นอยู่ดอก
อืม
เห็นบ่น้อพ่อได้ยินบ่น้ออยู่ไกลๆ
แล้วก็น้อยน้อยที่จะไปหันไปนี่
ครับ
ครับ ครับวัดตอนวัดจุมเสียหนูมาสองเทื่อ วัดกุดแห่ก็ไปเทื่อนึง
บ่นั่นพ่อก็ที่สังเกตอยู่เนาะเพราะว่าทั้งๆที่บ่สนิทกับลูกเนาะ
บ่
แต่ก็ฝันเกี่ยวฝันอันนั้นดู
ก็ตอนอยู่ จุมศรี ตอนนั้นก็79เนาะ ตอนมาอยู่กุดแห่ ก็ฝันมาได้ไปส่งหลวงพี่อยู่จุมศรีอีก ก็ได้79คือเก่างวดก็ได้สบายอยู่ งวดนั้นที่ว่าสิบอกกับอัน หลวงพี่อยู่ก็ว่าสิว่า อันหลวงพี่ ในนิมิตฝันนั้นฝันว่ากลับขึ้นไปส่งหลวงพี่อยู่จุมศรีแสดงว่าหลวงพี่สิบ่ได้อยู่นี่ ก็เว้ากันอยู่เนาะมื้อนั้นเนาะก็เว้ากันอยู่
ครับแม่น มาแม่มา
ก็ได้เป็นแปลกๆอยู่ดอก
ว่านี่ฝันนั่นว่าในพิธีติในพิธี
เป็นคนหลายหลายครับใส่เสื้อขาว